วันนี้ปรายจะพาคุณลูกค้ามาดูรถ PPV รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งในราคาที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้สำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ 959,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวไปดูรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปรายที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ปรายจะพาคุณลูกค้ามาดูรถ PPV รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่หลาย ๆ คนตามหาอยู่สำหรับคันนี้คุณลูกค้าหาเป็น TOYOTA FORTUNER นะคะมาพร้อมเครื่อง 2.8V คันนี้เป็นตัว Sigma 4 ขับ 4 นะคะ คุณลูกค้าหาได้พร้อมสีขาวมุกสีพิเศษแบบนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ารถกันก่อนสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ตัดลายโครเมียมแบบนี้นะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะตัดลายโครเมียม มีพร้อมโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้บอกเลยว่าสวยมาก ด้านล่างนะคะคุณลูกค้าขามาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ตัดโครเมียมแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถปี 2016 นะคะ คุณลูกค้าคะรถไมล์เพียงแค่หลัก 48,000 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะรถเลขไมล์น้อยนะคะเจ้าของใช้น้อยที่สำคัญประวัติเช็คศูนย์มีอยู่ครบคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมล้อแม็กนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมยางปี 2020 ยางยังพร้อมใช้งานใครที่อยากได้รถที่พร้อมใช้เลยเอาไปใช้ได้เลยนะคะไม่ต้องดูแลอะไรเพิ่มเติมคุณลูกค้าเอาคันนี้ไปได้เลยนะคะในส่วนของหูกระจกของเขานะคะพับไฟฟ้านะตัวไฟเลี้ยวนะคะอยู่ตรงหูกระจกแบบนี้นะเป็นรุ่นตัวท็อปของเขานะคะตรงด้ามจับนะคะตรงที่เปิดประตูนะคะมีที่กันรอยมาให้พร้อมถอดออกยังใหม่กริปนะคะมีบันไดด้านข้างนะสำหรับขึ้นลงนะคะใครที่แบบบอกว่าตัวเล็กนะคะขึ้นลงไม่สะดวกมีบันไดด้านข้างมาให้พร้อมนะด้านล่างตัดโครเมียมแบบนี้นะล้อด้านหลังนะคะเป็นล้อยางปี 2020 เหมือนกันนะคะยางยังปีใหม่อยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีที่แบบกันรอยทั้ง 4 บานเลยคุณลูกค้าค่ะส่วนไฟด้านหลังของเขานะตัดโครเมียมนะคะมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันคุณลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้บอกเลยว่า อัปเดตมาครบไฟด้านหลังก็สวยๆแบบนี้นะคุณลูกค้าค่ะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้พร้อมด้วยนี่พร้อมโลโก้ TOYOTA FORTUNER แบบนี้นะคะตรงนี้นะคะเป็นตัวปั๊ม เครื่องของเขานะ 2.8 นะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นตัว Sigma 4 นะในส่วนของประตูด้านหลังประตูบานที่ 5 ของเขานะเป็นประตูเปิดปิดไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ โอเค อันนี้นะคะเปิดปิดไฟฟ้าจะเปิดจากประตูก็ได้หรือว่าสั่งการจากรีโมทก็ได้นะสำหรับรีโมทของเขานะคะมาพร้อมระบบ smart นะคะ smart key คุณลูกค้าหาใครนะคะที่แบบอยากได้รถที่มีความล้ำสมัยอเนกประสงค์คุณลูกค้าเอาคันนี้ไปได้เลยนะส่วนเบาะด้านหลังแถวที่ 3 ของเขานะคะสามารถพับเก็บขึ้นไปได้คุณลูกค้าใครที่ต้องการขนของเยอะๆนะคะสามารถพับเก็บแล้ววางสัมภาระได้เลยวาง แบบกระเป๋าใบใหญ่ ๆ หรือว่ากล่องใส่ของใบใหญ่ ๆ ได้ 3-4 ใบเลยคุณลูกค้าคะคันนี้ทุกอย่างมีอยู่ครบนะ ด้านหลังยังสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้าง นี่ พับเก็บไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องเสียเวลาแบบเขย่งปิดประตูอยู่นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ นี่ได้สีขาวมุกสีพิเศษแบบนี้ที่สำคัญภายในของเขาบอกเลยว่าพิเศษมากๆ เดี๋ยวไปดูภายใน กันค่ะคุณลูกค้าภายในของเขานะคะ นี่ เดี๋ยว ขึ้นให้ดูเลย สำหรับภายในของเขานะด้านข้างนะคะเป็น หนังสีชามัวแท้ๆแบบนี้จากศูนย์แบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะสีชามัวนะทุกอย่างสั่งการด้วยระบบไฟฟ้านะ ตัวกระจกนะคะพับไฟฟ้านะกระจกบานข้างอันนี้นะคะคุณลูกค้าคะปรับขึ้นลงระบบไฟฟ้าด้วยขึ้นลงอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวให้ ตากล้องมาอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวเราให้ดูนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับภายในของ FORTUNER คันนี้คุณลูกค้าคะพวงมาลัยของเขานะคะมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะมี cruise control แล้วก็ paddle shift ด้วยเพิ่มความแบบ อเนกประสงค์เพิ่มความสนุกในการขับขี่นะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับคันนี้นะมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ 48,000 กิโลเมตรเท่านั้น รถประวัติเช็คศูนย์มีอยู่ครบนะ book ครบคุณลูกค้าคะสำหรับคันนี้ในส่วนของตรงคอนโซลด้านหน้านะคะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าคะมีปุ่มนะคะ คุณลูกค้าคะตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เดิมจากศูนย์เลย ด้านล่างเป็นที่ปรับแอร์นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ความแรงของแอร์นะคะพัดลมแอร์นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ มาพร้อมปุ่มกันลื่นด้วยกันลื่นไถลนะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวมาดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ ตรงนี้คุณลูกค้าคะใครบอกว่าเป็นที่เก็บของธรรมดา ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าคะสำหรับเก็บความเย็นนะ ใครที่แบบมีแบบของเย็นๆนะคะ อยากเก็บไว้ในรถนะคะ นี่อเนกประสงค์ล้ำมากๆนะคะ ตัวเก็บของนะมี book ให้ครบคุณลูกค้าคะแล้วก็มาดูตรงส่วนนี้นะคะ ตัด สีชามัวแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นสีพิเศษด้วยเป็นเบาะหนังพิเศษนะตรงด้านตรงกลางนะคะมีที่วางแก้วให้สองที่นะคะ คุณลูกค้าคะตัดลายไม้ให้ด้วยนี่ เปิดปิดสะดวกนะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้คุณลูกค้าค่ะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้ครบนะสำหรับตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นที่วางแขนนะคะที่พักแขนแล้วก็สามารถเก็บของได้ด้วยเป็นช่องแบบลึกประมาณหนึ่งเลยคุณลูกค้าค่ะตรงนี้สามารถวางกุญแจรถได้นะคะ เพราะว่า คันนี้มาพร้อมนะคะ ปุ่ม push start นะคะ คุณลูกค้าค่ะดูไฟด้านบนของเขาคุณลูกค้าค่ะ ไฟของเขานะคะสว่างสวยมากตัดสวยๆแบบนี้เลยนะ มีช่องเก็บแว่นให้ด้วย ที่สำคัญคันนี้นี่คุณลูกค้าพิเศษมากบอกเลยว่าพลาสติกใสยังไม่ได้แกะเลยนะคะ นี่กระจกทุกอย่างใช้งานได้ครบไฟด้านบนนะคะ ยังใช้งานได้ครบเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาพร้อมกล้องมองหลังเดี๋ยวเปิดให้ดู กล้องมองหลังยังใช้งานได้คุณลูกค้าค่ะ นี่ ปรับมาที่เกียร์ R คุณลูกค้าค่ะ ไฟถอยหลัง กล้องถอยหลังก็ยังใช้งานได้ปกตินะคะมาพร้อมแบบมีเนให้ด้วยคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดู เบาะคนนั่งแถวที่ 2 กันบ้าง แต่เดี๋ยวคุณลูกค้าก่อนไป บอกเลยว่าแถวหน้านี่นะคะ คุณลูกค้าคะเบาะปรับไฟฟ้าด้วย บอกเลยว่าเก๋มากคุณลูกค้าล้ำมากสำหรับคันนี้ปรับไฟฟ้าสะดวกสบายมาก ใครที่อยากได้รถที่แบบเป็นรถ7ที่นั่งรถอเนกประสงค์ แต่มีความแบบ การตอบโจทย์คุณลูกค้าฟังก์ชันภายในใช้งานได้ครบแนะนำเป็นคันนี้เลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างคุณลูกค้าค่ะ สำหรับแถวที่ 2 ของคนนั่งด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าค่ะมาพร้อมเบาะหนังสีชามัวแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนด้านหน้าเลยคุณลูกค้าค่ะกระจกปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญนะนี่แอร์นะคะ เป็นแอร์3แถวคุณลูกค้าค่ะ ใครนั่งแถวที่ 2 แถวที่3นะคะแอร์ยังเย็นสบายสามารถปรับ นี่ปรับออโต้ได้เลยคุณลูกค้าค่ะ มีไฟให้พร้อมนะสำหรับตรงนี้นะ ที่สำคัญสายนะคะ ใครมีคุณลูกนะคะที่แบบอยากให้คุณลูกนั่งข้างหลังนะคะแล้วแบบสบายๆมีแบบแท็บเล็ตโทรศัพท์ให้คุณลูกดูนะคะนี่มีที่แบบปลั๊กเสียบชาร์จแบตด้วยเผื่อแบบเดินทางไกลแล้วแบบกลัวแบตหมดคุณลูกแบบดูการ์ตูนไม่จุใจคุณลูกค้าหาสามารถเสียบได้เลย นี่ขนาดเสียบพัดลมได้คุณลูกค้า เพราะว่าแบบเป็นปลั๊กเสียบแบบปลั๊กจริง ๆ เลยนะคะสำหรับตรงนี้นะมีที่เกี่ยวของให้แล้วก็มีที่เก็บเอกสารให้ตรงนี้นะที่สำคัญคุณลูกค้าค่ะตรงนี้นะสามารถวางที่นั่งเด็กได้นะเฉพาะให้วางที่นั่งเด็กได้เลยนะคะ มีเบลต์ให้ครบนะสำหรับส่วนนี้นะได้เป็นเบาะหนังมีนี่ ที่พักแขนให้พร้อมแล้วก็ สามารถวางแก้วน้ำได้คุณลูกค้านี่กด สวยมากเก๋มาก ใครที่อยากได้คันนี้บอกเลยว่าเป็นเจ้าของง่ายมาก ใครอยากซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะสำหรับคันนี้นะ แถวที่ 3 ก็เป็นเบาะหนังสีชามัวเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะตอนนี้พับเก็บไว้ใครอยากแบบเอาลงมาใช้สำหรับนั่งเพิ่มก็ได้นะ แต่แนะนำเป็นแบบ คุณน้องตัวเล็กๆ ไม่ค่อยแนะนำแบบคนที่แบบหนัก 80 90 อะไรพวกนี้อาจจะขึ้นลงลำบากนิดนึงคุณลูกค้าค่ะ แต่ไตปลายยังขึ้นลงได้อยู่นะคะตัวใหญ่นิดนึงแต่ยังสามารถขึ้นลงได้ปกตินะสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องของเขาว่าเดิมแค่ไหนคุณลูกค้าค่ะเหมาะสมกับไมล์ 48,000 กิโลเมตรหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะคุณลูกค้า สำหรับคันนี้ค่ะมาพร้อมเครื่อง 2.8V นะคะเป็นเครื่อง 2.8 ลิตร คุณลูกค้าค่ะแรงม้าของเขาคันนี้จะอยู่ที่ 177 แรงม้าคุณลูกค้า ใครจะเอาไปขึ้นดอยนะคะขึ้นเขาลงห้วยได้หมดเลยคุณลูกค้าค่ะฝ่าไปได้ทุกเส้นทางแน่นอนสำหรับคันนี้นะได้พร้อมเครื่องเดิมๆคุณลูกค้าค่ะนี่บอกเลยว่ารถเดิมนะคะสังเกตได้ยังไงคุณลูกค้าคานด้านหน้ายังตรงนะคุณลูกค้าค่ะทุกอย่างยังตรงครบนะใครที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถพาช่างมาดูได้สำหรับคันนี้นะคะนี่ได้พร้อมแบตใหม่ๆนะทุกอย่างยังอยู่ครบรอยจุดแต้มสีจุดเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของนะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่าตัวของน้องเบามากๆเพียงแค่ 950,000 9,000 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าค่ะใครที่อยากได้คันนี้นะคะใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาปรายได้เลยนะคะที่เบอร์ค่ะ086ค่ะ448 8958นะคะหรือว่าสามารถ walk in เข้ามาดูรถที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะร้านเปิดให้บริการทุกวันด้วยเดี๋ยวให้ตากล้องนะคะปัก location ไว้ให้ด้านล่างคลิปให้นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะเป็นรถปี 2016 อีกรุ่นหนึ่งรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งที่อยากแนะนำว่าใครนะคะกำลังขยายครอบครัวหรืออยากได้รถไซส์ใหญ่สักคันหนึ่งคุณลูกค้าค่ะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับวันนี้นะคะปรายนะคะก็พามาดูครบแล้วใครอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้นะคะปรายนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย